สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉัน สั่งสกุชชี่มาแต่จุดจุดจุดจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย่ ปีว ลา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 หิวข้าวจังเลยเดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่า วันนี้ฉันกินอะไรดีนะ เดี๋ยวดับไฟก่อนเนี่ย ฉันกินเป็นข้าวปั้นแล้วกัน ไหนเนี่ยข้าวปั้น นี่ไง ได้แล้ว ฉัน น่ะ ไปเจอร้านหนึ่งฉันเลื่อนฟีดไปเจอคลิปหนึ่งมา เขาเล่นสกุชชี่ ฉันอยากได้บ้ามากเลยอะแต่เขาทำเองนะสิ ฉันไม่อยากทำอะ งั้นฉันสั่งมาดีกว่า เดี๋ยวกินข้าวปั้นเสร็จ กินข้าว เดี๋ยวฉันกินข้าวเสร็จฉันไปเดินดูในฟาร์มสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวฉันไปดูสกุชชี่เลยดีกว่า กินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูฟาร์มนิดหน่อยดีกว่า โห อากาศร้อนมาก ไหนร่มเนี่ยหยิบร่มอ๋อนี่ไง ไปเดินดูเลยดีกว่า โห อากาศร้อนมาก ร้อนอะ ขนาดมีร่มแล้วยังร้อนเลยเนี่ย เดี๋ยวใส่แว่นดำด้วย นี่ใส่ไปอย่างนี้แหละ ร้อนมาก ร้อนแบบร้อนเลย แล้วเราจะเดินมาทำไมนะทำไมเราไม่ปั่นจักรยาน จะได้แบบโหเบาะร้อนจี่เลย ร้อนร้อนไปหมด สัตว์อยู่ครบไหมตรงนี้มี3ตัว โอเคครบ อันนี้ไก่ ลงไปไล่มันก่อน แน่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  แน่อย่าหนีฉันสิ อุ้ย เฮ้ยทำไมมันไม่วิ่งหนีอ่ะ นี่ไงวิ่งแล้ววิ่งแล้ว นี่ไง ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว จับไม่ได้ อุ้ย จับได้แล้ว ตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยหวัดดีจ้า เดี๋ยวไปเดินดูตรงนู้นด้วย ในคอก ข้างนอกมีสอง ข้างในมีอยู่เป็นริมๆ อันนี้เราปล่อยออกไป อีกตัวหนึ่งมีคนซื้อไปแล้ว ใช่มาก เนี่ยชอบตัวเด็กมากเลยอ่ะ ฉันชอบตัวเด็กสุดๆไปเลย ไป รีบขับไปเลยร้อนมาก ฉันจะไปดูสกุชชี่แล้ว ชึบ โอ้ย เขายังชั่วหน่อยกลับมาห้องแอร์ เดี๋ยวไปนอนดูสกุชชี่เลยดีกว่า เฮ้ยแต่ไปเข้าห้องน้ำก่อน นี่เห็นไหมทุกคนห้องน้ำเราหรูมากเลยนะ เหมือนจากห้องน้ำอินเดีย เสร็จแล้วล้างมือหน่อยอ่ะที่ล้างมือในนี้ไม่มี เสร็จแล้ว มานอนดูเลยดีกว่า ไหนดูซิเอาอันไหนดี อุ๊ยอันนี้ได้หลายอันมาก 30 บาทเอง สั่งอันนี้มาละกัน ชึบ 1 วันต่อมา วันนี้ที่ฉันมานั่งรอหน้าบ้านเนี่ย อากาศร้อนนะ ที่ฉันมานั่งรอเพราะว่า วันนี้สกุชชี่ฉันจะมาส่งแล้ว เย้ ตบมือ เดี๋ยวกินชาดีกว่า แล้วฉันจะมานั่งรอหน้าบ้านทำไมเนี่ย ทำไมฉันไม่นั่งในบ้าน นั่งในบ้านนอกบ้านมันก็เหมือนกันเด้ เราก็สามารถด้อมๆมองๆได้ เดี๋ยวกินชาเลย อร่อยมากเลย วันนี้เราก็ต้องไปส่งของให้ลูกค้า รีบไปเลยดีกว่า บ้านลูกค้าอยู่ที่ ฟาร์มซากุระ โอเค ไปไปไปสกุชชี่ของลูกค้าอยู่ในนี้ เขาสั่งสกุชชี่ เอ้ยนี่จะถึงแล้วนี่ไงฟาร์มซากุระ โอ้นั่นหรือเปล่าบ้านเขาสีเหลืองๆอ้าย ไปไปไป ชึด หยิบของก่อนหยิบของก่อนลืม อันที่ฉันสั่งมามันน่าจะได้9ชิ้น แต่เหมือนเขาจะมาถึงแล้วนี่ ว้าว แอบด้อมๆมองๆก่อน ไปส่งให้ลูกค้าเลยดีกว่า ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู อุ๊ยมาถึงแล้ว เอาสวัสดีค่ะ เอาอะไรมาส่งคะสกรูชี่ครับ นี่ครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ไปละ ให้ไปทางทะเลดีกว่าเราจะได้ไปเล่นน้ำด้วย เย้ เอาไหม เอาไหมยังมีชั้นหนึ่ง เย้ ไปเลยไปเลย เย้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 อุ้ยบ้านลูกค้าติดทะเลเลยเนี่ย ลงทะเลไปเลย เย้ คุณอะไรคุณอะไร ชึบ เย้ เฮ้ยตื่นเต้นจังเลยรีบไปเปิดดีกว่า เปิดไหนดี นี่แล้วกัน เฮ้ยกดนั่งไม่ได้ แกะเลยแกะเลย ลองเขย่าก่อน โห น่าจะมีเยอะน่าดูเลย มันน่าจะต้องสโลว์มากแน่ๆเลยเนี่ย ไหนเปิดออกมา ลืมบอก อันนี้มันเป็นสกุชชี่สุ่มนะ อย่างแรกฉันได้เป็นสกุชชี่ขวดนม เหมือนนมจริงๆเลย ลองบีบสิ เอ๊ะทำไมมันเป็นกระดาษเนี่ย ฉันสั่งของเด็กเล่นมาเหรอทำจากกระดาษเนี่ย โอ้ย แล้วตั้ง20 บาท ได้แค่9อันเอง หรือไม่กี่อันเนี่ยจำไม่ได้ ไหนดูอันต่อไปสิ อันต่อไปมันโทรศัพท์ โอ้ย โอ้ยทำไมทำแต่จากกระดาษทั้งนั้นเลยเนี่ยอะ ลองฟังเสียงสิ ดูสิเขาทำจากกระดาษจริงๆเนี่ย แล้วมีอะไรอีกก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยฉันสั่งของปลอมมาแต่อันนี้สโลว์มากเลยอันใหญ่อ่ะ อุ้ย สโลว์สโลว์ รู้สาสั่งมาได้ของปลอมอ่ะ แง่แง่แง่ เฮ้ยแต่ก็สโลว์เหมือนกันนะเนี่ย แต่มันของปลอมอ่ะอยากได้ของแท้ดูสิ อะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเขาแถมเล็บมาด้วย <laughs> ทำเล็บมาให้ด้วยเนี่ย โอ้โห แล้วเล็บจากกระดาษด้วยเหมือนดูตั้งใจทำมากเลย <laughs> ไหนลองใส่สิโอ้พอดีกับเล็บเลยไม่หลุดเลย แต่ดูในกล่องซิเผื่อเขาแถมอะไรมาอีก อันนี้เขาแถมเล็บมาใช่ไหม อุ๊ยเสียงฟินมากเอ้ยกล่องหายเอากล่องนี่โอ้เขาแถม เศษกระดาษที่เขาจะทำสกุชชี่แต่เขายังทำไม่เสร็จเขาเลยแถมมาด้วย <laughs> โอ้โหแต่อันนี้มันไม่สโลว์เลยอ่ะ โอ้ไม่ดีเลยโยนทิ้งเลยเป็นไงล่ะ แพงก็แพง อันนี้เหมือนจะใส่หลายครั้งด้วยนะเนี่ย งอเลย แต่อันใหญ่อะสโลว์สุด ร้องไห้แล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมาบ๊ายบาย ปิ้ว